ตอนนี้นะครับเราจะมาพาทัวร์ ที่ เทศบาลครับ เจอใครครับ นี่เจอใครครับ ชื่ออะไรครับ
สวยไหมคะ ชื่อหยิบปึ้งค่ะ ดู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 
อ๋อโอ้โหเยอะมากเลยครับ
ดู ดูเยอะไหมคะ
ครับต่อไปนะครับ เราจะพา เนี่ยครับ ไปที่ไหนก็ไม่รู้กันครับ โอ้โห น่ากลัวมากครับข้างหลัง ไปดีกว่าครับ ไปต่อครับ ไปกันต่อครับ